เขาบอกก่อนว่าแรปเปอร์บางคนเนี่ยใช้เวลาทั้งชีวิตทุ่มเทกับการทำเพลงอยู่ในสตูดิโอ แต่คนนี้ใช้เวลาเกือบทั้งหมดอยู่ในคุก ก็วันนี้เราจะพูดถึง Lil Durk นะครับ ชายที่แม่งคิดว่าตำรวจเป็นซาแซงปะวะ ตามติดดูกูตลอดเวลา ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าอาชีพไหนคืออาชีพหลักแรปเปอร์หรือหรือผู้ต้องหา
ผู้ต้องหานี่เขาไม่เลือกอาชีพ
แล้วก็แฟนๆอาจจะคิดว่า เฮ้ย Lil Durk เนี่ยเขาเป็นอาชญากรที่ก่อคดีมานับไม่ถ้วนติดคุกมาหลายต่อหลายครั้งแต่จริงๆนะเชื่อไหมว่า Lil Durk อะถูกจับแค่สองครั้งเท่านั้น
จริงหรือเปล่า
คือครั้งแล้วกับครั้งเล่าพับเลย ไม่เข็ดไม่หลาบนะครับ คดีเนี่ยยาวเป็นหางว่าวณวินาทีนี้เนี่ย ตอนนี้ที่เราอัดอยู่เนี่ย Lil Durk เนี่ยยังคงเป็นผู้ต้องหาในคดีที่เป็นผู้บงการ
คดีหนักนะ
เป็นผู้ต้องหาคดีผู้บงการแบบ RICO เลยนะ
ถ้าติดตามเรามาตั้งแต่เริ่มเนี่ย RICO ที่เราทำมาต้องดิดดี้นี่ แต่ดิดดี้รอด
รอด
แต่ Lil Durk ไม่รู้รอดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับ เขาบอกว่า Lil Durk เนี่ยเป็นคนที่ใช้อำนาจเงินตรา ความดังของตัวเองสั่งเก็บคู่อริฝั่งตรงข้าม และที่สำคัญเก็บเสร็จปุ๊บเก็บข้อมูลมาทำเพลงแม่งเลย
มอง
เอาข้อมูลนั้นน่ะที่ไปเก็บใครมาบ้าง กูไปทำอะไรยังไงมาเอามาทำเพลง แล้วเขาว่ากันว่าอัยการเนี่ยเอาข้อมูลเหล่านี้มามัดตัวเขาด้วย เออ และปัจจุบันสภาพเขาก็คือนอนรอรับสภาพอยู่ในคุกนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรานิดนึงนะครับ แล้วก็กินข้าวอะไรอยู่คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วก็ฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ เวลาเราลงคลิปจะได้ไม่พลาดกันเนาะ แล้วก็ฝากมาเป็น member ชาวช่องกันด้วยนะครับ แล้วก็ข่าวดี iOS ที่ใช้ iPhone เนี่ยสามารถกดจอยสมัครเป็น member ชาวช่องได้แล้วนะครับ ก็สมัครเข้ามาเยอะๆนะครับ
อ่ะ Lil Durk นี่เราจะรู้จักเขาเนี่ยมาจากเพลง All My Life ที่ไป collab กับ J. Cole เพลงนี้ดังมากๆ ดังจนกระทั่งไปคว้ารางวัล Grammy ด้วย เพลงที่บอกว่าเขาเนี่ยต่อสู้กับอุปสรรคมาตลอดชีวิต ทั้งชีวิตเลย All My Life แล้วเราจะมาดูชีวิตเขาว่าเขาโตกันมายังไง
อืมโตมายังไง
โตมายังไง ชื่อจริงของเขาคือ Durk Derrick Banks เกิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคมแม่เพิ่งผ่านไปเองฉลองวันเกิดอยู่ในคุกนั่นแหละนั่นแหละ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ที่อิงเกิลวูด อิงเกิลวูด ชิคาโก ย่านที่เดินไปแค่หน้าบ้านก็เหมือนกำลังเข้าไปอยู่ในซีรีส์ที่ดิบๆ dark
อืมเหมือนอยู่ในซีรีส์หนังอาชญากรรมอะ
True Crime นั่นเอง
เออ
สภาพแวดล้อมคือโอ้ยยากจนมีแต่ความรุนแรงชีวิตวัยเด็กก็ตามสูตรเลย มาตรฐานแรปเปอร์ก็ลำบาก Durk นี่เขาเล่าว่าเขาต้องใช้ชีวิตในบ้านหลังเล็กๆ ที่บางช่วงนี่มีคนอยู่รวมกันเกือบ สิบ คน
อืม
แล้วก็ตามสูตรอีกข้อโดนจับ
อืม
แม่ตั้งแต่ Durk เนี่ยยังไม่ถึงขวบ ก็โดนข้อหาก็ตามสูตรเหมือนกันแต่ปีอะไรได้นอกจากค้ายาแก้ท้องเสีย แล้วก็ติดคุกยาวหลายสิบปี เรียกได้ว่า Durk นี่โตมาแทบไม่ได้เห็นหน้าพ่อเลย ส่วนแม่ก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวกลางย่านที่เต็มด้วยแก๊งและความรุนแรง ก็ทำให้เขาต้องระแวดระวังตัวตลอดเวลา ทางซ้ายก็ใช่ทางขวาก็โดน
เออ
เออแค่เดินไปโรงเรียนก็เหมือนเล่น Squid Game ตลอด อีเกิลวูดเนี่ยเป็นย่านที่แบบโหดเป็นย่านที่ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน เด็กบางคนเนี่ยมีปืนก่อนจะมีมือถือซะอีก
เออ เด็กบางคนเขาบอกว่าแถวนั้นน่ะเลือกซื้อปืนก่อนซื้อมือถือเพราะว่าป้องกันตัวได้
ใช่ เพราะเพื่อนเพื่อนรอบตัวส่วนใหญ่ก็อยู่แก๊งทั้งนั้นแหละ Inglewood ก็คือเป็นบ้านของแก๊งใหญ่ๆ อย่าง Gangster Disciple หรือ จี ดี กับ Black Disciple หรือ บี ดี สองแก๊งนี้ก็เป็น
เป็นแก๊งใหญ่ใน Eagle
สุดท้าย Durk ก็ไปอยู่ฝั่ง Black Disciple
แต่ Durk เนี่ยมีหัวทางด้านดนตรีมาก ศิลปินที่เขาแบบรักมากก็คือ Meek Mill กับ Chief Keef เนี่ย
โอ้ Chief Keef นี่ตัวท็อปเลยนะ
ใช่
ตัวใหญ่
ใช่ ก็แบบว่าเนี่ย สองคนนี้คือแรงบันดาลใจในการทำเพลงของเขา แล้วก็เริ่มอัดเพลงตั้งแต่อยู่ในบ้านใช้ไมค์ถูก ๆ อัด แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะอัดกับ King Von อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย เขาก็พยายามเลียนแบบ flow พวกนั้น เลียนแบบ idol ของเขา แล้วก็สิ่งที่เขาเล่าก็คือเพื่อนตุย แก๊งตีกัน
มันจะไปไหนได้ มัน
ชีวิตกูจะเป็นยังไง
มันจะให้ไปเล่าเรื่องความรักโรแมนติก
ใช่
แถวนั้นคงไม่มี
มันก็ไม่เจอ มันก็วนอยู่ใน loop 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 เนี้ย มันคือเพลงของ street อย่างแท้จริง
ใช่
เออ มันก็เลยทำให้ Durk เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น
อืม
และบวกกับช่วงนั้นเนี่ย drill music ดังขึ้นมา
เพราะว่า Chief Keef เนี่ยก็เป็นเหมือนต้นแบบของ drill เลย
แล้วเนี่ย Durk เนี่ยก็จับเอา drill เนี่ยมาเป็นตัวตั้งตัวตีของตัวเอง
เหมือนเป็นแนวประจำตัวเขา
ใช่ โอ้โฮ มันช่วงเวลาประจวบเหมาะ drill music มา แล้วเรื่องของ Durk มันเรื่องจริงอะ กูไม่ได้แต่งอะ กูโตมาอย่างงั้น กูก็เป็นอย่างงั้น จุดเปลี่ยนก็คือ สองพันสิบเอ็ด Durk เนี่ยปล่อยเพลงแรกลงยูทูบแล้วก็ MySpace ในช่วงเวลานั้น
MySpace เนี่ยรุ่นไหนวะ
ใช่ จุดพีกคือไม่ได้เพลงดังนะ
อืม
โดนจับ
อ้าว
เพราะพกปืนฉีดน้ำไป
คือไม่ ไม่มีใบพกอะ
ไม่มีใบอนุญาตพก
อืม
นะครับ ก็โดนไป สาม เดือน
อ๋อ
แล้วก็พอออกจากคุกได้ก็ปล่อย mixtape แรกออกมาชื่อ Ampitta ตามด้วย I Still Hitta สองชุดนี้เรียกว่าเป็นสร้างชื่อเสียงในในย่านนั้น ในใต้ดินชิคาโกอะไรเงี้ยก็เริ่มดังขึ้น แล้วก็พีคที่สุดก็คือ
อ่า Mixtape ชุด Life Ain't No Joke
เออ ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยอด stream สูงมาก ไม่กี่วันน่ะ stream ไป สองแสน ครั้ง เขาบอกว่าถ้าเด็ก Inglewood คนหนึ่งอะจาก
วง วงจรเนี้ยแบบนี้ได้เนี่ย
มันก็ต้องเรื่องของเพลงนี่แหละ แต่เดชะบุญ
ในปี สองพันสิบสาม
โดนจับอีกครั้งครับท่าน
เหมือนเดิมเลยข้อหาพกอาวุธปืนฉีดน้ำเถื่อน คือตอนนั้นเนี่ยเพลงกำลังดังเลยกำลังขึ้นชาร์ตดีๆ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่สนหรอกคุณจะขึ้นชาร์ตกี่ชาร์ตคุณจะมีเพลงกี่กี่เพลง พอเจอของเขาก็ลากลากขึ้นรถกระบะอย่างเดียวแหละ Durk ก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนอยู่ในเรือนจำก่อนที่จะได้ประกันตัวออกมาเขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าเออถ้ากูอยากรอดในวงการนี้กูต้องแรปให้เร็วกว่าโดนจับเว้ยก็พอออกมาได้ก็เริ่มจริงจังมีโอกาสไปเซ็นสัญญากับค่าย Def Jam ซึ่งตอนนั้นโอ้ Def Jam นี่ใหญ่มากก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชื่อ Lil Durk เนี่ยเริ่มออกนอกชิคาโกเริ่มขยายวงกว้างมากกว่าอยู่แค่ในชิคาโกแล้ว
อืม
และในเวลาเดียวกันเขาก็ยังอยู่ในแก๊งเดิมนะ Black Disciples แล้วก็มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับ Chief Keef ที่ตอนนั้นก็โอ้โหเป็นเบอร์ top เบอร์ต้น ดังมาก ๆในแนว
อืม
Chicago drill เนี่ย แต่ความดังก็ต้องมาพร้อมกับดราม่าแล้วก็ศัตรูที่โอ้โห เยอะแยะมากมาย เพราะในเมืองนี้เนี่ยยิ่งดังเท่าไหร่ คนก็อยากจะสอยมึงลงมาเท่านั้นแหละ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะ
แปลกเนาะว่า ถ้าเป็นเราเนาะ แบบ เฮ้ย คนบ้านเราดังอะ คนบ้านเรา เรายิ่งสนับสนุน
เราก็ เออสนับสนุนไอ้นี่ไม่มึงยิ่งสูงกูจะยิ่งสอยมึงลงเออคือช่วงปี สองพันสิบสี่-สองพันสิบหก เนี่ยก็กลายเป็นยุคที่ Durk กลายเป็นชื่อที่ทุกคนพูดถึง ก็ปล่อยอัลบั้มแรก Remember My Name ในปี สองพันสิบห้า ก็ติดชาร์ตบิลบอร์ดทันที ก็เพลงอย่าง Like Me ที่ได้ Jeremih มา feat กลายเป็นเพลงรักแรปที่ดังที่สุดในตอนนั้น
Me tied with the neck like she gave me life, I can't get right, I can't get right. Got jacuzzi water running.
ก็ขึ้นชาร์ตบิลบอร์ด
แต่ระหว่างที่เขาออกอัลบัมกำลังโด่งดังดั้งโด่งเนี่ย คดีเก่ามันก็ยังมีอยู่
เออก็คดีเดิมๆ
ใช่ ก็ เอ่อ เรียกได้ว่าตอนเช้าอัดเพลง ตอนเย็นไปศาลน่ะ ถึงแม้เขาจะมีปัญหาพัวพันกับคดีอะไรต่าง ๆ นานา แต่ก็ในวงการเพลง ในวงการแรป วงการฮิปฮอปก็เริ่มยอมรับ Durk มากขึ้นแล้ว
เออแต่หลังจากนั้นก็ปล่อย mixtape มาอย่างต่อเนื่อง Lil Durk ทู เอ็กซ์ ในปี สองพันสิบหก เป็นโปรเจกต์ที่ทำให้เขาหลุดจากภาพเด็กใต้ดิน ก็กลายเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วตอนนั้น Durk ก็เริ่มหันมาใช้เป็นแนว melodic rap มากขึ้น ผสม auto-tune แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาออกจาก Def Jam มาเปิดค่ายของตัวเองชื่อ Only the Family หรือ OTF แล้วกลายเป็นว่าการออกจาก Def Jam เนี่ยคือจุดที่ชีวิตเขาเนี่ย peak ที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ก็ปล่อยอัลบั้ม Just Cause You're Waited To ก็ขึ้นอันดับ สอง บน Billboard สองร้อย แล้วก็มีเพลง Three Headed Goat ที่ feat กับ Polo G และ Lil Baby เนี่ย
I cannot mention my homies inside of my song cause I know they be trapping a lot. I can't keep taking these pills when I'm in the trenches. They
กลายเป็นเพลงที่ดังจนทุกคนเนี่ยที่อยู่ในวงการต้องยอมรับว่า Durk นี่ไม่ใช่เด็กจากอิงเกิลวูดอีกต่อไปตอนนี้เขาเป็นผู้นำ drill music รุ่นใหม่แล้ว แต่จุด peak จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ คือการร่วมงานกับพ่อหนุ่ม Drake ของเรา
นั่นเองโอ้โฮ
เพลง
ใครดัง ใครอะไรไม่ได้
เรียกว่าเหมือนเรือจ้างอะได้ร่วมงานกับ Drake ในเพลง Laugh Now Cry Later ในปี สองพันยี่สิบ
We in Atlanta, I buy her wig. She telling me Tay is the best. Point at the nigga who act like a killer, but you only one.
เพลงนี้ไม่ได้ทำให้ Durk ขึ้นชาร์ต Billboard Top ร้อยอย่างเดียวนะ แต่มันเหมือนเป็นว่าเขาเนี่ยเปิดตัวเข้าสู่โลก mainstream อย่างเต็มตัวแล้ว คนที่ไม่รู้จักชื่อ Durk ตอนนี้รู้จักแล้ว แล้วก็ด้านรายได้เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงปี สองพันยี่สิบสอง Lil Durk ติดอันดับ Forbes Hip Hop Cash King นะ มีรายได้เฉลี่ยต่อปีมากกว่า แปด ล้านเหรียญนะ
โอ้โฮ เป็นไงล่ะ จากเด็กไม่มีพ่อ
เออแล้วก็ยังคว้ารางวัล Grammy อย่างที่เราเกริ่นไปข้างต้น ได้รางวัล Grammy เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ในสาขา Best Melodic Rap Performance จากเพลง All My Life
อื้อฮือ
เพลงนี้เองนี่โคตรดังโคตรดีด้วย
นะครับ ก็ ขอ สาม เพลงที่ชอบที่สุดของ Lil Durk กันมาหน่อย คอมเมนต์กันมาหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ถ้ายังไม่กดนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็พูดถึงความสำเร็จของ Durk ไปแล้ว เพลงขึ้นชาร์ตเพียบ อีกหนึ่งความสำเร็จก็คือเป็นแร็ปเปอร์ที่สร้างประวัติศาสตร์ให้วงการแรปด้วยการขึ้นศาลพอๆกับการทำเพลงขึ้นชาร์ตบิลบอร์ด
โอ้โฮ
จุดเริ่มต้นคือปี สองพันสิบเอ็ด ที่เราบอกไปก็คือโดนจับ
เออ
ในช่วงทำ mixtape ตอนนั้นนะครับ
ก็คือช่วงที่พกปืนฉีดน้ำโดย
ใช่
ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็โดนจับอีกทีนึง สองพันสิบสาม อย่างที่เราบอกไป
ก็คดีเดิม ๆ ก็คือพกเหมือนกัน
ใช่ แต่อันนี้ปล่อยออกมาเร็วเพราะว่า Durk ปฏิเสธ ไม่ใช่ของเขา
อ๋อ เหรอ อ้าว แล้วเอามาพกทำไม
เพื่อนลืมไว้
อ๋อ โอเค
เพื่อนลืมไว้ในรถครับ
ก็รอด แต่
ปี สองพันสิบห้า โดนเพื่อนต่างแก๊ง
เอาถังน้ำขึ้นรถกระบะอีกแล้ว
ใช่
ปรากฏสาดเข้าบ้านเสีย
โชคดีที่ไม่โดนใครจนเสียชีวิต
อ๋อ แค่เปียก
แค่เปียกไปโดนแฟนของ Durk เปียก
อ๋อ
นิดหน่อย คดีที่เราเล่ามาเนี่ยมันเป็นแค่ออเดิร์ฟ เพราะต่อไปเนี่ยหมูหันจะลงแล้ว
โอ้โฮ หมูหันลงแล้ว
หมูหันลงแล้ว เพราะว่าไอ้คดีเมื่อกี้ที่เราพูดเนี่ย
เด็กๆ
เด็กๆเลย
แค่พกเฉย
แค่พกเฉยๆ แล้วก็มีคนมาสาดเขาก็แค่ป้องกันตัว
ๆ มา
แต่นี่
นี่แหละ
คือคดีที่อัยการจ้องจะเล่นเขาและเล่นอยู่ในเวลานี้ นี่คือริโก้
คดีแรกเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดของความชิบหาย
ใช่ ก็คือคดีเกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์วินเทอร์สปูน ก็ในปี สองพันสิบเก้า เดือนกุมภาเนี่ย Durk และพรรคพวกเนี่ยถูกกล่าวหาว่าร่วมกันดักสาดอเล็กซานเดอร์วินเทอร์สปูนเพื่อปล้น เรื่องมันก็เกิดจากความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยกัน เขาว่ากันว่าอาจจะเป็นเรื่องของผู้หญิง หรือไม่ก็เรื่องของธุรกิจการขัดผลประโยชน์อะไรประมาณนั้น ไม่รู้แม่งห้อยอะไรวินเทอร์สปูนเนี่ยเขาบอกว่าโดนไปหลายดอก
เหรอ
แต่ไม่ตาย
หลวงปู่ทวด
น่าจะหลวงปู่ทวดหรือสมเด็จก้างปลาก็ไม่รู้ แต่ว่าบาดเจ็บสาหัส อัยการเขามองว่านี่มันไม่ใช่การทะเลาะวิวาทธรรมดา เพราะมันมีการลักษณะการเก็บงานอะเก็บหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเก็บไม่สะอาด เพราะว่าไอ้นั่นสึกไม่ตายไง แล้วก็โดนห้าข้อหารุนแรง ก็คือพยายามเคาะระฆังหนึ่งกระทง ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงเพื่อหมายเอาชีวีอีกหนึ่งคดี และก็ใช้ปืนฉีดน้ำในการก่อเหตุ
หนักทั้งนั้นเลย
หนักๆทั้งนั้น แล้วก็ศาลก็ให้ประกันตัว ยื่นประกันไปที่ สองแสนห้าหมื่น ก็ออกมาเริ่มต้นในการสู้คดี เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นอย่างที่เราบอกไปเริ่มต้นริโก้ที่อัยการเขาจ้องจะเล่นเดิมในคดีนี้อยู่
ก็เหมือนคดีนี้แหละเป็นจุดเริ่มไอ้ข้อหา RICO ที่เขาจะโดนในเวลาต่อมา
อืม แล้วต่อมาอีกปีถัดมา สองพันยี่สิบ King Von เสียชีวิต
ประเด็นนี้เราเล่าไปแล้วในคลิปของ Young Boy
ก็เนี่ยก็อย่างที่เราบอกไปว่า King Von เนี่ยคือเพื่อนสนิทเป็นน้องรักก็มีความขัดแย้งแล้วก็โดนเก็บ Durk ก็เสียใจมากโกรธเป็นฟืนเป็นไฟและประกาศสงครามว่าจะไม่ปล่อย เอ็น บี เอ ไปอีกแล้ว
อืม
อ่า
เพราะตอนนั้นน่ะเหมือนมีประเด็นว่าแฟน ๆ หรือคนที่เชียร์ Durk อะแบบ เฮ้ย เนี่ยน้องมึงโดนนะ มึงจะอยู่เฉย ๆ ได้ยังไง ด้วยแรงยุ ด้วยสื่ออะไรด้วย Durk ก็ไม่ไหวเหมือนกัน มึงก็ต้องไม่ยอมแล้วเว้ย
และนั่นแหละก็จัดเจ้าดักกี้ เอฟ บี จี Duck หรือ Carlton Weekly Duck เขาบอกว่าตัวนี้ปากแจ๋วที่สุดในแก๊ง เอส ที แอล ก็เป็นตัวที่คอยกวนส้นตีน Durk อยู่ตลอด
คอยแซะคอยเหน็บทั้ง King Von ทั้ง Durk มาตลอด ถ้าไอ้นี่ยังอยู่เนี่ยมันเหมือนเป็นการตบหน้า OTF ของ Durk ก็ไม่ไหวเว้ย Durk ก็ไม่ไหว ก็เลยจัดซะจัดเอาน้ำขึ้นรถกระบะแยะ
เออ
สาดปรึ๊ด
คราวนี้เขาบอกว่าสาดกลางวันแสกๆ ในย่านที่ อ่า ถ้าเทียบกันกับตรงนั้นเนี่ย มันคือราชประสงค์อะ
โอ้โห
มันคือย่านแบรนด์เนมอะ
คือพลุกพล่าน
ใช่
กลางเมือง
ก็เรียบร้อยนะครับ
ก็เป็นหนึ่งหลักฐานที่อัยการเขาก็เก็บไว้ว่าเนี่ยเป็นเหมือนหัวใจหลักของการตั้งข้อหาริโก้ในเวลาต่อมา เพราะว่าอัยการเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นการสั่งเก็บเพื่อล้างแค้น
ใช่ เพราะว่า Durk อะเสือกเอาไปแต่งเพลง อัยการเขาเอาเนื้อเพลงมาเล่นน่ะ มันมีเพลงที่เขาเหมือนไปเย้ยอะ
อืม
อะไรประมาณนั้น
ก็แต่งเย้ยศพอีกแล้ว
เออ
เออ ก็คือเหมือนสารภาพในเพลงอ่ะ อัยการก็เลยใช้ท่อนในเพลงเป็นเหมือนเป็นหลักฐาน ว่าเขาเนี่ยมีเจตนาแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งเก็บ ก็กลายเป็นว่าเอามึงแต่งเพลงซะ กลายเป็นหลักฐานซะแล้ว
แล้วก็ไปเก็บ Stephen Mack เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือ Don J. Banks เป็นพี่ของ Durk เนี่ยก็ถูกเก็บไปก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Durk มันก็เหมือนแบบแค้นฝังหุ่นมา ก็ไปเก็บ Stephen Mack ที่เขาบอกว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพี่เขา อะไรประมาณนั้นนะ ที่เท่าที่เราหาข้อมูลมานะ แล้วก็ปรากฏว่า Durk เนี่ยเขาไม่ได้เก็บเอง มีหลักฐานว่า Durk อะจ้างไปเก็บ คดีเนี้ยก็ถูกเอามารวมกับคดีก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ด้วย
ก็คือรวบรวมกันมา
ใช่
หนึ่ง สอง สาม คดีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เก็บรวบรวมหลักฐานมากลายเป็นก้อน
อืม
จนถึงเรื่องสุดท้ายก็คือเซวิยาโรบินสัน
อืม
ในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง
อืม
อันนี้นี่คือแบบกลายเป็นคดีหลักที่ทำให้ Durk เนี่ยโดนทางรัฐบาลกลางจัดหนักเต็มๆ ก็คืออัยการเชื่อว่าหลังจากที่คิงวอนตายไปเนี่ย Durk เนี่ยได้ตั้งค่าหัวของคอนโดไว้ แล้วก็ใช้เงินจากที่หาเงินมาได้จากการทำเพลงเนี่ย
อืม
มาจ้างเด็กในค่ายของเขาให้ไปจัดการซะ แผนนี้เขาเรียกว่าจ้างวานคอระฆัง ซึ่งเป้าหมายก็คือคอนโด แต่ไอ้พวกลูกน้องเขาพลาดดันไปสาดใส่ผิดคน
อืม
ไปโดนผิดเป้าปิดชีพซาวิเย่โรบินสัน ซึ่งเป็นญาติของคอนโด คือตั้งใจจะไปเก็บคอนโด
เออ
เออ แต่เก็บผิดตัว หน้าเหมือนเหมือนกันมั้ง ก็ไปโดนผิดตัว ก็กลายเป็นว่าไอ้ตัวโรบินสันซวย ก็กลายเป็นบุคคลที่สี่ที่โดนเก็บ ก็กลายเป็นเหยื่อของ Durk ไป ตอนนี้ข้อหาของ Durk เนี่ยมันแน่นซะเหลือเกิน เหมือนหลักฐานเนี่ยมันมัดตัว Durk ซะเหลือเกิน ก็ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ครบปีแล้วนะ วันนั้นคือตำรวจ เอฟ บี ไอ เนี่ยรัฐบาลกลางก็เปิดปฏิบัติการใหญ่กวาดล้างแก๊ง OTF only the family ซึ่งก็คือค่ายเพลงของ Durk นั่นแหละ กับลูกน้องตัวจี๊ด ห้า ตัว เรียกเป็นตัวเลยแล้วกัน เทวอนแกรน ดีอันเดรวิลสัน คีธโจน เดวิดลินซี่ แล้วก็อาซาฮุสตัน โดนรวบยกแผงครับ
แตกทั้งตี้
ข้อหาที่โดนก็คือจัดหนักหนักสัสๆเลยบอกเลยข้อหาแรกคือจ้างวานคอระฆัง
อืม
แล้วก็ก่อเหตุคอระฆังคนจากการจ้างวานก็คล้ายๆนั่นแหละ แล้วก็ใช้ปืนกล ปืนฉีดน้ำแบบกรนได้
แบบยิงรัว ๆ
คือศาสตร์อะมึงไม่ใช่ขันว่ามึงใช้แบบโอ้โห ทั้งหมดเนี้ยก็คือเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์ยิงคอนโดรันโดที่เราเล่ามาเมื่อสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยรอนโดรอดแต่ไปโดนญาติแทนเนี่ย
เออ
แล้วก็อัยการก็ฟันธงว่านี่คือการล้างแค้นให้คิงวอน แล้วหลักฐานที่มัดตัว Durk เนี่ยมันคืออะไร อันนี้แม่งโคตรเลยบอกเลยว่า
คืออา หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันโดนแบบ tracking นู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่อะเขาใช้บัตรเครดิตเนี่ยที่ผูกกับค่ายของเขาอะเป็นบัตรบริษัทอะ
เออ
เอาไปรูดจองตั๋วเอาเอาไปรูดจ่ายค่าเช่ารถเอาไปรูดจ่ายค่าโรงแรมให้ไอ้ห้าตัวเนี้ย
กู
จากชิคาโกไป แอล เอ คือใช้บัตรเครดิตของบริษัทจ่ายซะหมดซะเลยเอานี่แหละตำรวจอัยการอะไรเจ้าหน้าที่ก็ track ได้เรียบร้อยสิครับเกมวันต่อมาครับ ยี่สิบสี่ ตุลาก็โดน
เฮ้ย เงินสดไม่มีแล้วไงมึง
โอ้โหน่าจะมีนะถ้าไม่เข้าใจหมูสะดวกมั้งเออคือเอาไปจองออนไลน์ไงใช้เงินสดไม่ได้เลยใช้บัตรก็เลยโดนครับ
เออ
Lil Durk โดนรวบ ยู เอส Marshal บุกรวบตัวข้อหาก็คือนั่นแหละก็จ้างวานนะครับอัยการก็อ้างว่า Durk เนี่ยเป็นคนจ้างไอ้ห้าตัวเนี้ยโดยมีค่าจ้างเป็นเงินสดและก็โอกาสในวงการเพลงก็เหมือนแบบอ่ะถ้ามึงไป
มึงไปเก็บไอ้นี่ได้นะ
เดี๋ยวพี่จะปั้นมึงเรียบร้อยแล้วตามนั้น
ไปปั้นกันในกรง
คือแม่งสุดๆจริงๆนี่คือการรวบตึงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แรปเปอร์ก็ว่าได้เพราะว่าคดีริโก้เนี่ยมันไม่ใช่คดีธรรมดามันถูกออกแบบมาเพื่อทลายแก๊งมาเฟียแล้วก็แก๊งอาชญากรรมต่างๆนี่คือหลักฐานไม้ตายเป็นไม้ตายที่เอาไว้จัดการกับกลุ่มพวกมาเฟียโดยเฉพาะอย่างที่เราเล่าไปหลาย อี พี หลายตอนกำคดีหลายคนมากริโก้เนี่ยหนักมากถ้าโดนนี้อาจจะถึงตลอดชีวิต
ถ้าโดน RICO ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ออกมา
ใช่แต่ส่วนมากนะที่เราเห็นเนี่ยคือหลักฐานมันจะอ่อนเพราะว่าบางทีมันมัน
เอะอะไปเล่น เอะอะไปเล่น
เออแล้วมันสืบไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นกลุ่มแก๊งก้อนเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ตามนั้นแต่ตอนเนี้ยก็ณปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่ได้ตัดสินเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาจนโอ้ยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการพิพากษาอะไรแต่อย่างใดอ่าก็เลื่อนมาจนถึงเนี่ยกันยายนสองพันยี่สิบห้าเนี่ยคือมีรายงานว่าก็เลื่อนอีกแล้วจ้ะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าเลื่อนไปอีกก็ตอนนี้ก็สบายแล้ว Durk ก็ไปนอนนั่งเล่นอยู่ในคุก
ปั้งทำเพลงต่อไป
คือก็ยังนอนอยู่ในคุกต่อไปนะก็ประมาณนี้ตอนนี้
นะครับ ก็นี่คือเรื่องราวของ Lil Durk ที่หลายคนอยากให้เราทำ เราก็หยิบมาทำให้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ กินข้าวกันอร่อยไหมนะ ก็จากเด็กที่โตมากับเสียงปืน
อือ
เสียงไซเรนในชิคาโก วันหนึ่งขึ้นรับรางวัล Grammy กับ J. Cole แต่สุดท้ายเขาลงจากเวทีแล้วขึ้นรถนักโทษเข้าไปใน
ไปเลย
ในคุกแทน Lil Durk เคยบอกว่าเขาพยายามที่อยากจะเปลี่ยนเขาไม่อยากอยู่ในวังวนเดิมๆ
ครับ ใช่
แต่โลกของเขาแม่งก็เป็นวงกลมอะ
ก็คือ move on เป็นวงกลม
อืม ไม่ว่าเขาจะเดินออกมาไกลขนาดไหน แต่สุดท้ายวงกลมของ Durk มันก็แค่กว้างขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นเอง และนี่แหละคือแรปเปอร์ที่ใช้เวลาอยู่ในคุกมากกว่าอยู่ในสตูดิโออย่างแท้จริงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วย ถ้ายังไม่กดแกก็กดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอคนละสามเพลงกับเพลงที่ชอบที่สุดของตา Durk ด้วยนะ อ่ะ แล้วก็ฝากขอบคุณ member ชาวป๊อปคอร์นของพวกเราด้วยนะครับ คุณ สุวลัยทาสาย คุณทรเบิล คุณอุชินะ คุณโอทีชัดจุจริง คุณนุ้ยสเตล เวสทาว บิ๊กวอระ ดับเบิลยู เอ ซี เอช บอนนี่ ดานิเอลเฟลเซเลบกาย เล็กไปโต บูวาย มินิ มิสมินิ มินิมิ คุณเจชานนท์ คุณก้าง คุณอาสขา แล้วคุณวูดดี้เดฟนะครับ ก็กราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร คอมเมนต์กันมาได้ อยากให้เราทำอะไร เดี๋ยวเราจัดให้นะจ๊ะ บ๊ายบายครับ